จากเมื่อราวๆวันพุธที่ผ่านมาครับซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินได้ทำการแชร์โพสต์ในอดีตของตนเองครับซึ่งเป็นการโพสต์เมื่อปีที่แล้วครับใจความมีอยู่ว่าผมพ่ายแพ้ในการชิงแชมป์หลายต่อหลายครั้งในชีวิตแต่ผมเชื่ออยู่เสมอว่าถ้าผมไม่เลิกผมจะเป็นแชมป์ในสักวันและผมก็เป็นแชมป์จนได้กฎของผมคือแพ้เรียนรู้แก้ไขแล้วเริ่มใหม่ ปัจจุบันครับซุปเปอร์บอนไม่ได้เป็นแชมป์วันคิกบ็อกซิ่งในรุ่นเฟเธอร์เวทแล้วเพราะเพิ่งแพ้ชิงกิสอาราซอฟไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมาตามมาด้วยเรื่องราวดราม่าอีกมากมายครับซึ่งก็แน่นอนครับในทุกๆความเห็นของนักชกระดับเซเลบอย่างซุปเปอร์บอนย่อมเป็นเป้าให้เกิดดราม่าอยู่แล้ว ต่อคำถามที่ว่าซุปเปอร์บอนจะสามารถกลับมาเป็นแชมป์ได้อีกครั้งหรือไม่ก็มีทั้งคนที่มองเห็นว่าเป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้แต่สำหรับแอดมินแล้วครับยังเชื่อลึกๆว่าซุปเปอร์บอนน่าจะกลับมาครองแชมป์เส้นนี้ได้อีกครั้งครับด้วยเหตุผลธรรมดาธรรมดาว่าซุปเปอร์บอนถ้าได้แก้มือมักไม่เคยพลาด และนี่คือสองเหตุการณ์สำคัญครับที่แสดงให้เห็นว่าซุปเปอร์บอนไม่พลาดนะครับถ้าได้โอกาสในการแก้มือสองเหตุการณ์ที่ว่ามานี้นะครับจะนับเฉพาะช่วงเวลาที่ซุปเปอร์บอนเริ่มชกในระดับนานาชาติคือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับโดยครั้งแรกที่ซุปเปอร์บอนแพ้แต่ได้แก้มือครับคือเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในรายการคุนหลุนไฟท์ครั้งที่ สามสิบเจ็ด ที่ซันหยาประเทศจีน ซุปเปอร์บอนขึ้นชกตัดเชือกชิงแชมป์ทัวร์นาเมนต์คุนหลุนไฟท์เวิลด์แม็กซ์ สองพันสิบห้า กับสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องโดยในไฟท์นั้นครับสิทธิชัยได้จังหวะ turn หมัดขวาฮุกเข้าเต็มๆคางของซุปเปอร์บอนจนลงไปนอนแพ้น็อกในยกที่สองแต่หลังจากนั้นเพียงแค่ แปด เดือนครับซุปเปอร์บอนก็ได้โอกาสแก้มือกับสิทธิชัยอีกครั้งคือเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในรายการคุนหลุนไฟท์ครั้งที่ ห้าสิบสาม ผลการชกครับซุปเปอร์บอนที่เตรียมตัวมาเป็นอย่างดีเป็นฝ่ายชิงจังหวะออกอาวุธได้ชัดเจนกว่าก่อนจะชนะคะแนนไปแบบเป็นเอกฉันท์ล้างแค้นได้สำเร็จครับและในไฟท์ที่สามครับไฟท์พิสูจน์ฝีมือในรายการ วัน Championship เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซุปเปอร์บอนก็ยังคงใช้ความได้เปรียบคือจังหวะฝีมืออาวุธที่ออกได้แม่นยำหนักแรงกว่าเป็นฝ่ายชนะคะแนนครับเท่ากับว่าซุปเปอร์บอนแพ้ในไฟท์แรกเพียงครั้งเดียวครับก่อนจะล้างแค้นครับเอาชนะคืนได้อย่างเหนือชั้นในสองไฟท์หลัง เหตุการณ์ที่สองครับคือเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในรายการคุนหลุนไฟท์ครั้งที่ หกสิบเก้า ซุปเปอร์บอนขึ้นชิงแชมป์มวยรอบคุนหลุนไฟท์เวิลด์แม็กซ์ สองพันสิบเจ็ด กับไอ้หมัดมรณะมาลัดกิกกอเรียนยอดนักชกจากอาร์เมเนียก่อนนักชกไทยครับจะแพ้น็อกอย่างว่องไวเมื่อโดนหมัดชุดของมาลัดครับสาวจนแพ้น็อกเพียงแค่ยกแรกแต่หลังจากนั้นอีก สี่ ปีต่อมาครับซุปเปอร์บอนในฐานะแชมป์วันคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทป้องกันแชมป์กับมาลัดกิกกอเรียเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมปี สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ในรายการ วัน เอ็กซ์ ซึ่งในไฟต์นี้ครับซุปเปอร์บอนล้างแค้นได้อย่างหมดจด เมื่ออาศัยสมาธิจังหวะฝีมือบรรจงดักวางแข้งชนิดที่มาลัดครับไม่มีโอกาสได้ออกอาวุธสังหารเลย ก่อนจะล้างตาไปได้แบบหวานเจี๊ยบ ในระหว่างการเดินสายชกยังต่างประเทศซุปเปอร์บอนยังเคยแพ้คะแนนให้กับโทบี้สมิธและแพ้คะแนนให้กับเอ็ดดี้เซมิลีฟแต่ก็น่าเสียดายครับที่ซุปเปอร์บอนไม่มีโอกาสได้แก้มือ โดยในรายของสมิธครับหลังจากนั้นก็ชกอยู่คนละสังกัดกัน ในขณะที่เซมิลีฟครับนอกจากจะชกให้กับกอรี่ซึ่งเป็นคนละสังกัดกันแล้ว น้ำหนักยังเพิ่มขึ้นมากครับจนไม่สามารถชกกันได้อีกเลย และแฟนๆคิดว่าถ้าซุปเปอร์บอนครับได้โอกาสในการแก้มือ และขึ้นชิงแชมป์วันคิกบ็อกซิ่งกับชิงกิสอาราซอฟอีกครั้งซุปเปอร์บอนครับจะสามารถล้างแค้นได้สำเร็จเหมือนสองครั้งก่อนหน้านี้ได้หรือไม่ คอมเมนต์เข้ามาครับ